ถ้ามันเป็นหน้าที่เขาไม่ได้บวชกันอย่างเงี้ยครับ คือรายได้หลักจะเป็นน้องอุ๊บอิ๊บเลยใช่ไหมครับ
ใช่
สงสารทั้งครอบครัว เพราะว่ามีแต่คนพิการเสาหลักคืออุ๊บอิ๊บ
ตอนช่วงยายประสบอุบัติเหตุยิ่งน่าสงสารโอ้ยไม่รู้จะเอาแม่หรือจะเอายาย แม่ก็ลุกไม่ได้ ยายก็เดินไม่ได้อย่างเงี้ย
เห็นแม่แบบเดินไม่ได้ก็เลยอยากจะช่วยแม่ช่วยยาย
แม่ก็ภูมิใจอยาก
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูจะหาเลี้ยงแม่เอง เดี๋ยวโตไปหนูก็จะไปทำงานแล้วก็มีทำสวนของตัวเองแล้วหนูก็จะพาแม่ไปนะคะ
น้องอุ๊บอิ๊บทำเหรียญโปรยทานทำอย่างนี้ได้ตั้งแต่กี่ขวบ
7 ขวบ
7 ขวบ ตอนนี้กี่ขวบ
10
เก่งมากเลยอะทำไมคุณแม่ไก่ถึงเริ่มทำอาชีพตรงนี้ได้อะครับ
ก็ตอนแรกนอนติดเตียงแล้วทีเนี้ยมันก็พอเริ่มขยับมืออะไรได้แต่ก่อนมันจะงออย่างนี้ไม่ได้เลย
คุณแม่ติดเตียงนี่คุณแม่เป็นอะไรครับ
เป็นรูมาตอยด์อยู่แล้วค่ะมาติดโควิด
รูมาตอยด์นี่อาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
ปวดทุกข้อของร่างกายจะปวดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็
ปวดตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ถ้ามันเสียรูปมือก็จะ
เราเดินเราก็จะปวดกลับมา
ก็พอเดินได้แต่ว่าเดินแบบขาเหมือนเป็ดเดินจะเดินไปห้องน้ำก็คือต้องประคองหาที่ประคอง
ตอนที่คุณแม่ติดเตียงครับเท่ากับว่าคุณแม่ก็จะทำงานไม่ได้เลยอันนี้ใครเป็นคนหาตังมาเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ คุณยายตอนที่ติดเตียงนะแกยังไม่รถล้มอุบัติเหตุพอแม่ไก่ติดเตียงได้ประมาณสักหลายเดือนอยู่ค่ะแกก็มาล้ม
เป็นเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็ติดเตียงทั้งคู่
โอ้ก็ลำบากไปหาผักปลาตลอดพ่อเดี๋ยวมาเลี้ยงลูกพ่อยายขาหักเขาใส่เหล็กนี่หัวกัดนี่เห็นไม้กระโหลกหัวนี่แขนยายก็หักเนี่ยเห็นไหมนี่
ติดเตียงกัน2คนเลยจะเหลือน้องอุ๊บอิ๊บคนเดียวนี่พอไม่มีรายได้หลักอย่างนี้เราอยู่กันยังไงอะครับ
ใช่ เช้ามาข้างบ้านทุกหลังเลยเขาก็จะทำกับข้าวมาให้เลยค่ะแล้วก็จ้างน้องมั่งไปซื้อของให้ป้าหน่อยอย่างเงี้ย
สงสารทั้งแม่ทั้งลูกทั้งยายนั่นแหละค่ะเขาไม่สบายเสียช่วยกันออกคนละ20-30เลย
สงสารทั้งครอบครัว เพราะว่ามีแต่คนพิการเสาหลักคืออุ๊บอิ๊บ
ให้ทำอะไรก็ทำตอนช่วงยายประสบอุบัติเหตุยิ่งน่าสงสารโอ้ยไม่รู้จะเอาแม่หรือจะเอายาย แม่ก็ลุกไม่ได้ ยายก็เดินไม่ได้อย่างเงี้ย
แล้ววันไหนไม่มีแกก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปหาขายของที่โรงเรียน
ขายอะไรที่โรงเรียน
ขายกล่องสุ่มที่เพื่อนสั่งค่ะ
เกาลูก
กล่องละ20 ใส่พวกการ์ดสติกเกอร์แหวนประดับอะไรพวกนี้
โหเราทำอย่างอื่นอีกไหม
ทำแม่ลงทุนซื้อมาม่าแล้วก็ให้หนูไปขายกล่องละ10 บาท
โอ้ยอันนี้คือ
ผัดมาม่า
อ๋อผัดมาม่า
อร่อยมากส้มตำแม่อร่อยเหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยว เอาส้มตำก็อร่อยเดี๋ยว
ส่วนมากลูกค้าจะรู้ว่าน้องเป็นคนไปส่งบ้านหลังไหนแกรู้หมด
แล้วเรามีทำอะไรอีกไหมเนี่ย
ป้าเขาไปเก็บผักเขาก็เอามาให้ขาย แล้วถ้ามันอยู่ใกล้ๆซอยบ้านหรือว่าหน้าปากซอยหนูก็ไปส่งได้ หรือบางทีเขาให้ไปซื้อของตลาดเขาก็จะให้ 20 10 บาทบ้างค่ะ แล้วก็ถอนผมหงอกเขาก็จะจ้างไปถอน
คือแบบว่าอาชีพเราเยอะมากเลยเนี่ยเราได้มาเนี่ยเราเอาไปทำอะไรมั่ง
เก็บใส่กระปุกเหรียญบาทก็เอามาให้แม่ใส่ดอกไม้บ้างค่ะ บางทีก็ซื้อกับข้าว
ถ้ามันเป็นหน้าที่เขาไม่ได้บวชกันอย่างเงี้ยครับคือรายได้หลักจะเป็นน้องอุ๊บอิ๊บเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อยากช่วยแม่เห็นแม่แบบเดินไม่ได้ก็เลยอยากจะช่วยแม่ช่วยยาย
ก็อยากให้น้องได้เรียนเพราะน้องเรียนเก่งค่ะน้องบอกว่าน้องก็จะตั้งใจเรียน แม่ก็ภูมิใจอยาก ให้หนูเป็นเด็กดี
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูจะหาเลี้ยงแม่เองเดี๋ยวโตไปหนูก็จะไปทำงานแล้วก็มีทำสวนของตัวเองแล้วหนูก็จะพาแม่ไปนะคะ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22